หลังจากที่เห็นสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสที่ส่งมอบเดือนพฤษภาคมแล้วก็จะหมดสัญญาในวันนี้นะคะ เมื่อคืนปรับตัวร่วงลงไปถึงขั้นติดลบเลยทีเดียว มันก็ยิ่งทำให้ต้องมาพิจารณากันค่ะว่าการลงทุนในกองทุนที่ผู้จัดการกองทุนนะคะจะนำเงินพวกนี้ไปลงใน asset ประเภทต่างๆเนี่ยมันจะมีวิธีการพิจารณารวมถึงคำแนะนำสำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ตหรือว่าเข้าไปลงทุนในกองทุนน้ำมันจริงๆเนี่ยทิศทางมันจะเป็นอย่างไร ในภาพที่เราไม่ได้เห็นภาพของราคาน้ำมันกลับไปยืนอยู่ระดับสัก สี่สิบ ถึง หกสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งช่วงนี้จะมาวิเคราะห์รวมถึงดูกันในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนกันด้วยใน asset นี้กันกับคุณณัฏฐ มหัทธนา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์บลจ.กรุงไทยค่ะ คุณณัฏฐะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
ค่ะ จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับค่ำคืนนะคะ ที่เราเห็นทิศทางของราคาน้ำมันนะกลับมาติดลบ แต่สิ่งที่มุมมองของผู้จัดการกองทุนมองในแง่ของภาพในตอนนี้ ลักษณะของการที่นักลงทุนเข้าไปลงทุนในกองทุนน้ำมัน พอจะพิจารณายังไงรวมถึงให้คำแนะนำยังไงดีคะ
ครับเริ่มจากพื้นฐานของน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ก็จะเคลื่อนไหวไปตามมุมมองเกี่ยวกับความต้องการหรือว่า
อืม
demand รวมถึง supply นะฮะหรือว่า ตัวของ อุปทานนะกำลังการผลิตแล้วก็สต็อกต่างๆนั่นเอง ช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยน้ำมันคงทราบกันแล้วว่าอยู่ในภาวะ over supply คือผลิตได้มากเกินความต้องการใช้อย่างมาก นะอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ได้ด้วยการควบคุมกำลังผลิตของทาง OPEC Plus ก็คือซาอุดิอาระเบียเป็นตัวนำนะครับแล้วก็กลุ่ม OPEC รวมถึงชาติผู้ผลิตรายใหญ่อย่างรัสเซีย ทีนี้พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ ตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มาทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยการไปมาหาสู่กันก็ชะงักงัน นะเครื่องบินต่างๆก็จอดอยู่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
รวมถึงรถราต่างๆก็จอดอยู่กับบ้านเพราะฉะนั้นความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญหน่วยงานที่ประมาณการมาก็เชื่อว่าความต้องการน้ำมันในปีนี้น่าจะลดลงไปสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันเลยทีเดียว ทีนี้ข้อตกลงลดกำลังกำลังผลิตล่าสุดนะครับของ OPEC Plus เนี่ยเขาลดลงได้ เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน
อืม
ก็เห็นว่ามันมี gap มันมีช่วงห่างอยู่นะก็ยังไม่สามารถทำให้ ภาวะ over supply นี่มันคลี่คลายลงไปเท่าไหร่สะท้อนจากราคาน้ำมันที่ติดลบไปเมื่อวานนี้ ก็เห็นว่าที่ติดลบมันเป็นสัญญาเดือนเมษถูกไหมครับสัญญาเดือนพฤษภาคม
ค่ะ อืม
มันต้องส่งมอบกันละนะพอจะส่งมอบเนี่ยมันก็มีความกังวลว่าถังเก็บหรือว่าสต็อกน้ำมันที่เก็บรักษาน้ำมันเนี่ยมันใกล้จะเต็มเต็มที่เลยเพราะในฝั่งของสหรัฐ ผู้ขายเนี่ยส่งมอบกันที่ราคาติดลบนะครับลบประมาณสามสิบเจ็ดเหรียญกว่าๆเลยนะแปลว่าผู้ขายเนี่ยนอกจากจะส่งมอบน้ำมันให้กับผู้ซื้อแล้วเนี่ยยังแถมเงินให้ด้วยตั้งสามสิบกว่าเหรียญ
ค่ะ
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่าไม่มีใครอยากจะถือน้ำมันเพราะไม่มีที่จะเก็บ
อืม
แต่ว่าทราบไหมครับว่าสัญญาที่อายุยาวออกไปอย่างเช่นสัญญาเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเหรียญอยู่เลย มันแปลว่าอะไรมันแปลว่านักลงทุนเนี่ยยังมีความคาดหวังว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเมืองใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมีการกิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาแล้วก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยกลับมาส่งมอบกันที่ราคาบวกอีกครั้งหนึ่งหรือว่าสต็อกน้ำมันอาจจะเริ่มปรับตัวลดลงเริ่มมีถังเริ่มมีที่เก็บมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าหนึ่งเดือนถัดจากนี้การเปิดเมืองการไปมาหาสู่กันเนี่ยเป็นอย่างที่คิดก็ดีไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการชะงักงันเกิดขึ้น นะก็อาจจะเกิดสภาพคล้ายๆกับเมื่อคืนก็คือสัญญาเดือนมิถุนาซึ่งจะครบกำหนดในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีสภาพอย่างไรจะวิ่งเข้าสู่ศูนย์เหรียญหรือเปล่าหรือติดลบอีกครั้งหรือเปล่าก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากองทุนน้ำมันมีอยู่สองค่ายนะครับกองทุนน้ำมันในโลกนี้เนี่ยมีสองค่ายใหญ่ค่ายแรกเนี่ยคือซื้อสัญญายาว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สัญญายาวก็อาจจะอีกสักเกือบเกือบปีจากนี้ไปเนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบในระยะสั้นอย่างเช่นภาวะการเปิดเมืองนะราคาน้ำมันในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะกระทบเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันมีการสะดุดหยุดชะงักนะครับก็อาจจะลงมาได้จากตอนนี้ถ้าสัญญายาวอย่างเช่นสัญญาเดือนมีนาสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะยังวิ่งอยู่ประมาณสามสิบกว่าเหรียญก็อาจจะลงมาได้สักหลายอยู่นะฮะอาจจะเหลือยี่สิบกว่าอะไรก็เป็นได้นะครับแต่ก็ดู
ค่ะ อืม
percentage ในการ change เนี่ยก็อาจจะสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะครับถ้าถ้าสภาพไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อสัญญาเอ่อกองทุนอีกค่ายหนึ่งนะที่มันเป็นสัญญาอายุสั้นอย่างเช่นสัญญาเดือนมิถุนายนนะครับที่มันอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเหรียญตอนนี้
ค่ะ
นะถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งข้างหน้าแล้วสถานการณ์เป็นคล้ายๆอย่างตอนนี้แล้วราคามันวิ่งจากยี่สิบเอ็ดนะตอนนี้เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์หรือติดลบ
อืม
นะในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะผลขาดทุนจะเป็นเท่าไหร่นะมันคงเชื่อว่าโหมหาศาลเลยนะ
อืม อืมๆ
นะเรียกว่าอาจจะเกินครึ่งเพราะฉะนั้นการลงทุนสรุปนะฮะเอ่อกองทุนน้ำมันเนี่ยผมเป็นอะไรที่ผมเป็นนักกลยุทธ์นะก็จะดูกองทุนอยู่หลายสิบกองเลยจะเป็นอะไรที่ไม่ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนมานานมากแล้ว
ค่ะ
ด้วยความซับซ้อนของ Product ความซับซ้อนของกองทุนเองด้วยมุมมองของราคาน้ำมัน นะที่มันอาจจะค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงตอนนี้และเป็นความเสี่ยงในขาลงทำให้ส่วนใหญ่ด้วยนะครับก็อาจจะ ไม่ได้แนะนำเรายังเห็นว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหรือน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
นะการลงทุนในแง่ของกองทุนที่ไป ลงทุนหุ้นน้ำมันหรือว่าหุ้นพลังงานเนี่ยอาจจะมีความน่าสนใจมากกว่าด้วยซ้ำ นะเพราะว่าการวิเคราะห์ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำในมุมมองของระยะยาวที่มากกว่านะความซับซ้อนของ Product ที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับ future แบบนี้ก็อาจจะไม่มีนะครับยังเห็นว่าหุ้นพลังงานอาจจะน่าสนใจกว่ากองทุนน้ำมันนะถ้าเปรียบเทียบกัน
ค่ะ อขอดูในคำแนะนำที่ไปแนะนำในเกี่ยวกับกองทุนน้ำมันที่ไปลงทุนในหุ้นน้ำมันนะคะ อย่างในบ้านเราก็จะเป็นทั้งกลุ่มน้ำมันอย่างตระกูลปตท.หรือว่าเป็นกลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวน้ำมันเพียวๆนะคะ กับหุ้นที่ไปลงทุนในกลุ่มน้ำมันของต่างประเทศ อันนี้ทำไมถึงยังแนะนำได้ ยังพอมีพื้นฐานอะไรที่ยังสามารถ support ให้ตัวของกองทุนยังสามารถ run ต่อไปได้คะ
ครับตัวของบริษัทเองเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวนะผู้บริหารเองก็อาจจะมีมุมมองล่วงหน้าแล้วเกี่ยวเรื่องของน้ำมันเกี่ยวเรื่องของพลังงานว่าเขาจะไปทางไหนต่อไปจะ เดินหน้าธุรกิจกระจายการลงทุนธุรกิจของเขาไปในที่ไหนต่ออย่างเช่น ค้าผงค้าปลีกไหมนะหรือว่า ตัวของพลังงานทดแทนซึ่งมีการเติบโตที่มากกว่าแล้วมันเป็นอนาคตอย่างนี้เป็นต้นนะในเมื่อมันเป็นบริษัทแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปยึดกับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งนะมันไม่เหมือนกับการลงทุนในกองทุนน้ำมันเนี่ยครับก็คือในรูปของบริษัทเนี่ยมีการ
ค่ะ อืม
ลดต้นทุนไหมมีการควบรวมกิจการอะไรแบบนี้ซึ่งสร้างมูลค่าให้กับบริษัทได้มันมีช่องทางและสามารถวิเคราะห์ได้ในมุมมองระยะยาวได้ด้วยนะครับในแง่ของบริษัท
อืม อืมค่ะถ้าพิจารณาของทิศทางราคาน้ำมันในค่ำคืนที่ผ่านมา มีการพิจารณาถึงตัว ยู เอส โอ ด้วย ค่ะ
ครับ ครับตัวยู
อืม
เอส โอ เนี่ยเอ่อเมื่อคืนนี้มีสิ่งที่แปลกๆอยู่นะครับซึ่งอาจจะพออธิบายได้เทรดเดอร์ในตลาดเนี่ยเขาคุยกันนะเขาเห็นว่าตัว
ค่ะ
ยู เอส โอ เมื่อคืนนี้ไปซื้อขายมันเป็น อี ที เอฟ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันซื้อขายที่ราคาตลาดตาม
ค่ะ
demand supply ของ อี ที เอฟ ตัวนั้น
อืม
นะแต่ทราบไหมครับว่าเมื่อคืนนี้มันเทรดกันที่พรีเมียมหมายความว่าราคา อี ที เอฟ เนี่ยมันสูงกว่า นะสูงกว่า เอ็น เอ วี ของมันที่คำนวณแบบ real time เนี่ยเอ่อประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะมีความต้องการจากนักลงทุนที่เข้าไปลงทุนกองทุนตัวนี้ มากกันอย่างมหาศาลเลยนะครับมันคล้ายๆกับว่ามันเหมือนมันมีความเข้าใจผิดของนักลงทุนจำนวนมากว่า
อืม
ยู เอส โอ เนี่ยอาจจะถือสัญญาตัวเดือนเมษเดือนพฤษภาซึ่งกำลัง ต่ำและติดลบอยู่ตอนนั้นเขาเลยอยากเข้าไปซื้อของถูกถูกไหมครับ
ค่ะ อืมอืม
แต่ปรากฏว่าความจริงถ้าไปดูไส้ในเนี่ย ยู เอส โอ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือสัญญาตัวเดือนมิถุนายน นะแล้วก็เริ่มเข้าไปกระจายการลงทุนเข้าไปในสัญญาเดือนกรกฎาคมแล้วด้วย
ค่ะ อา
ซึ่งมันเป็นสัญญาฟิวเจอร์ของน้ำมันที่ราคา ยี่สิบ กว่าเหรียญอยู่
ค่ะ
นะเป็นไปได้ไหมครับว่านักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเข้าใจผิดว่าซื้อ ยู เอส โอ แล้วได้สัญญาเดือนพฤษภาซึ่งมันเข้าใกล้ศูนย์อยู่ตอนนั้นนะเป็นไปได้นะมันเลยทำให้มี
อืม อืม
demand ซื้อเข้ามาจำนวนมาก อี ที เอฟ เลยขึ้นไปซื้อขายนะพรีเมียมเนี่ยที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงขนาดเทรดเดอร์ในต่างประเทศเนี่ยยังเรียกว่าเข้าใจผิดกันได้มากขนาดนี้นะทำให้เกิดความผิดเพี้ยนของราคาแล้วถ้าซื้อเข้าไปแล้วแล้วถ้าเกิดมารู้ทีหลังแล้วราคามันปรับลงมาแค่พรีเมียมที่หายไป
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงในแง่ product อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ
อืมค่ะแล้วเราพิจารณาจากตัวของ United States Oil Fund เรามา วิเคราะห์เกี่ยวกับทิศทางของราคาน้ำมันในสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสในตัวสัญญาต่อไปเอามาเกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
ก็ตัวนี้ก็อย่างเช่น ยู เอส โอ มันถือเอ่อ June July ถูกไหมครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอยู่ยี่สิบ กว่าเหรียญก็เข้าแก๊ปกับที่เมื่อกี้ผมบอกว่า
อืม อืม
อยู่ความสำเร็จในการเปิดเมืองความสำเร็จในการที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจขึ้นมาต่อได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าจริงเนี่ยอาจจะมี
อืม
upside ก็ได้นะ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าซื้อสัญญาสั้นคุณก็มีโอกาสที่จะได้กำไรถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันดีกว่าคาดความต้องการใช้น้ำมันมันกลับมาแล้วก็สต็อกมันไม่เต็มถูกไหมครับแต่ถ้าในทางกลับกันเนี่ยเหรียญมันมีสองด้านถูกไหมครับ
ค่ะ
เกิดการหยุดชะงักในการเปิดเศรษฐกิจขึ้นมาความต้องการไม่กลับมาจริงนะครับซื้อไปแล้วยี่สิบเหรียญจะเป็นอย่างไรในหนึ่งเดือนข้างหน้ามันจะเข้าสู่ศูนย์หรือเปล่าก็เลยทำให้เราคิดว่าเอ่อเขาเรียก
อืม
risk return หรือว่าโอกาสรางวัลที่จะได้กับความเสี่ยงที่เราเผชิญเนี่ยผมยังคิดว่าผู้ลงทุนโดยทั่วไปนะถ้าไม่ได้มีความชำนาญจริงๆนะครับก็อาจจะไม่พร้อมที่จะไปเข้าไปรับความเสี่ยงในระดับนี้เทียบกับสิ่งที่จะได้นะครับ
อืมค่ะ คุณณัฐะคะ เดี๋ยวจะต้องขอเหตุผลแบบสั้นๆ ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะว่าถ้าต้องเลี่ยงเกี่ยวกับกองทุนน้ำมันที่มีการซื้อขายในตัวของฟิวเจอร์ระยะสั้นระยะยาวไป ควรจะหาโอกาสยังไงสำหรับนักลงทุนในตอนนี้ที่อาจจะต้องมองข้ามเรื่องของราคาน้ำมันไปก่อน แล้วมองถึง asset ประเภทไหนที่นักลงทุนสามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงนี้คะ
ครับผมเน้นนะฮะถ้าเป็นหุ้นเนี่ยเอ่อ keyword สำคัญคือ survivor คือต้องรอดชีวิตเป็นธุรกิจที่รอดนะครับแล้วก็ disruptor คือเป็นธุรกิจที่เป็นผู้ชนะก็จะดีมากๆเลยเลยเน้นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีตามที่เคยคุยไปแล้วนะครับก็คือพวก
อืม ค่ะ อืม
เอ ไอ หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่จะต้องนำมาใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคและธุรกิจ
ค่ะ
เอ่อรวมถึง เครดิตนะก็เป็นสิ่งที่ได้รับการช่วยเหลือก่อนเป็นอันดับแรกๆตลาดหุ้นกู้เนี่ยครับเราก็ชอบหุ้นกู้ที่เป็นเครดิตทั้ง
อืม
investment grade ทั้ง high yield เราก็จะเห็นว่า เฟดเองธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็เข้ามาช่วยแล้วทั้งสองส่วนนะด้วยการซื้อ อี ที เอฟ ของกองทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้ทั้งสองส่วนนะครับรวมถึงทองคำนะอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
นี่เพิ่มดอกเบี้ยไม่ขึ้นนะแล้วก็แพ็กเกจการช่วยเหลือนี่ก็บวมขึ้นเรื่อยๆนะฮะราคาทองก็ยังมีปัจจัยหนุนอยู่ดีนะครับก็เป็นสามอย่างที่เรา สนใจอยู่นะครับนอกเหนือจากน้ำมันซึ่งคิดว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
โอเคค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณณัฐะมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็น